เรื่องนี้ไปดูการอาบน้ำที่มีเรื่องเล่า เล่าว่าไงไปดู
สวัสดีค่ะ แป้งศศิธรปานมณีนะคะเราอาบน้ำน้องหมา
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงใครเลี้ยงหมาก็คงรู้นะครับว่าอาบน้ำหมาเนี่ยมันยากเย็นมากเลยเพราะมันไม่ยอมเฮ้ยพวกหมาโง่เอ้าพี่เป็นใครเนี่ยพี่เป็นหมาไงแต่ไม่โง่ไม่โง่ยังไงนี่ไงพอเจ้านายเขาอาบน้ำให้พี่นะพี่ก็ไม่หนีไม่ดื้อเลยหลับตาพริ้มยิ้มสบายโอ้โห ไม่เคยพบเคยเห็นหมาแบบนี้นะครับพอเจ้าของอาบน้ำให้เนี่ยนอนนิ่งหลับตาพริ้มให้เจ้าของอาบตามสบายเลยดูมีความสุขมากเลยแหมจะถูจะไถจะบีบจะนวดจะคลำตรงไหนปล่อยสบายไม่มีขัดใจเลยละครับดู
มา พากะโหลกแกว่ง ลม
ไปขัดใจเขาทำไมเอามันสบายสบายอย่างเงี้ยโอ้ยจะนวดคลึงอะไรก็ตามสบายเลยเพลินเพลินหลับพลิ้วเลยเรา โอ้โหเป็นภาพที่หายากมากครับภาพนี้ดูมันสบายจริงๆนะเนี่ยอุ้ยมันน่ารักจริงๆน้องหมาน่ารัก
น้องหมาของฉันน่ารักน้องหมาของฉันน่ากอดฉันรักของฉันตลอดมันช่างน่ากอดน่ารักจริงจริง
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ตัวอื่นๆนะคะเวลาอาบนี่คือจะยากมากๆเลยค่ะแต่มีน้องตัวนี้ค่ะเขาชอบอาบน้ำเป็นพิเศษเวลาอาบน้ำทีไรก็จะหลับทุกทีเลยค่ะอาบไปด้วยหลับไปด้วยทุกครั้งเลยค่ะ
ชาติที่แล้วน่าจะเป็นคนนะ ดูสิพลิ้มเชียว
ขอขอบคุณคุณศศิธรปานมณีจังหวัดเพชรบุรีเรื่องนอนนิ่งให้อาบน้ำ